รีบไปดีกว่า
ไปดีกว่ามันอยู่ไม่ได้หรอกเนี้ยไอ้เงี้ยเหรอ
ครูบาช่วยมาเด้งด้วย ครูบา
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ๊ย ตีกันอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนที
หาไม่เจอช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างเนี่ย วิ่งวิ่งแป๊บแป๊บหอบอีกแล้ว โอเค
มันมาแล้ว
ใครมาเหรอ
มันมาสองตัวมาสองตัว ชิบหายแล้วพี่
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนอ่ะ
อีกแล้วเหรออยู่ไหนอะ
ช่วยหมูเด้งด้วย
พูดหน่อย พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยอยู่ไหนอ่ะ
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
โอเคโอเค
เนี่ยเจอแล้วเจอ
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
พูดผ่านใหม่พูดผ่าน
โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย โอ้มันเยอะมากเลยนะ
โอ้โหโคตรเยอะเลย
มันเยอะมากเลยนะมันไม่น่ากลัวแต่มันรำคาญที่เป่งเลย
พี่ผมเจอกุญแจทางออกไปเลยไหม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับไปเลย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 ถ้าเจอทางออกแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะแม่โทรมา
ไปเลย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  เยอะ
เอาเดี๋ยวมันไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป กำลังปล้นอยู่ ไม่กล้าบอกแม่กำลังปล้นอยู่ เฮ้ยแล้วมันจะได้ไปอ่ะ